จริงเหรอ ทำเรื่องนี้เรื่องเดียวการศึกษาไทยจะดีขึ้น อยากรู้ มาฟังกันเลย อันดับการศึกษาของเราลดต่ำลงอย่างน่าเป็นห่วง เด็กไทยไม่ใช่ไม่เก่ง ชนะการแข่งขันมาก็เยอะ ปัญหาคืออะไร ผมเชื่อว่าสาเหตุเกิดจากเรายกย่องผิดทาง สร้างค่านิยมคนรวยมากเกินไป ประเทศที่พัฒนาแล้วก็ให้ความสำคัญยกย่องคนดีคนเก่งตลอดเวลา ส่วนเราแจกเงินรางวัลแค่ช่วงแรก พอเวลาผ่านไปเพียงไม่นาน ไม่มีใครพูดถึงอีกเลย การสร้างแรงจูงใจก็สูญเปล่า โดมิโนตัวแรกของการศึกษาคือ การสร้างเวทียกย่องคนดีคนเก่ง คนมีจริยธรรม รวมไปถึงการชื่นชม ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเช่น พ่อแม่ ครอบครัว วงตระกูล อย่างต่อเนื่องจริงจัง ส่งสัญญาณไปว่าคนที่เรียนดีมีจริยธรรมมีผลงานเท่านั้นที่สังคมยอมรับ สังคมต้องการ สร้างแรงบันดาลใจให้คนทั้งชาติ การศึกษาทุกฝ่ายก็จะพัฒนาให้ดีขึ้นเอง ตามแรงบันดาลใจที่สร้างขึ้น การแก้จึงเป็นการให้โอกาสได้รับคำชม เห็นความสำคัญจนเกิดแรงบันดาลใจ เพียงเท่านี้จริงๆ กดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากในหนังสือโดมิโนแบบ Plus Plus แชร์ไปให้คนที่คุณรักมาช่วยกันสร้างโดมิโนตัวแรก พลังดีๆมีชีวิตส่งต่อได้อย่างยั่งยืน
โดมิโนแรกนั่นคือ LUXSA พวกเราร่วมใจใช้กันกันเถอะเรา